ทีนี้มาแลกการรวมแรงรวมใจกันในการกวนอาซูรอสร้างความรักแล้วก็สามัคคีกันบ้าง
ค่ะ
โดยชาวบ้านชุมชนกาแป๊ะฮูลูค่ะ เข้ารวมกันกวนขนมอาซูรอสร้างความรักความสามัคคีในชุมชน พร้อมกับแจกจ่ายให้กับผู้ด้อยโอกาส แล้วก็เด็กกำพร้าในชุมชนด้วยค่ะ ที่ชุมชนกาแป๊ะฮูลูที่อำเภอเบตงจังหวัดยะลาค่ะนายอาลีดูดิง รองนายกเทศมนตรีเมืองเบตงนำชาวบ้านในชุมชนกาแป๊ะฮูลูร่วมกิจกรรมกวนขนมอาซูรอเพื่อสร้างความสัมพันธ์ระหว่างเจ้าหน้าที่กับประชาชน แล้วก็รวมอนุรักษ์วัฒนธรรมท้องถิ่นของพี่น้องมุสลิม บรรยากาศอย่างที่เห็นก็เป็นไปอย่างคึกคักนะคะเพราะแต่ละคนเนี่ยเขาต่างรวมแรงรวมใจกันอย่างขมักเขม้นทั้งหั่นทั้งปอกส่วนประกอบของอาซูรอนะไม่ว่าจะเป็นกล้วยมันเทศหอมแดงแล้วก็อื่นๆ
ค่ะ อืม
จากนั้นเนี่ยก็จะมาช่วยกันใส่ส่วนผสมทั้งเม็ดทั้งเพลงไปในถาดแล้วก็ช่วยกันคนคนละไม้คนละมือกวนให้ผสมเนี่ยมันเข้ากัน จนสุกเป็นเนื้อเดียวกัน แล้วก็ตักใส่ภาชนะตกแต่งด้วยเครื่องเคียง แล้วก็เอาไปแจกจ่ายกับผู้ด้อยโอกาส แล้วก็เด็กกำพร้าในชุมชนเพื่อจะเอาไว้กินกันนั่นเองค่ะ
นายสาธิตดาเดะนะคะเป็นประธานชุมชนกาแป๊ะฮูลูค่ะบอกค่ะว่าการกวนอาชูรอเนี่ยเป็นประเพณีท้องถิ่นของชาวไทยมุสลิมในจังหวัดชายแดนภาคใต้ก็จะทำขึ้นในวันที่10ของเดือนมุฮัรรอมซึ่งเป็นเดือนแรกของปฏิทินอาหรับนะคะคำว่าอาชูรอเนี่ยหมายถึงการผสมการร่วมกันก็คือการนำวัตถุดิบที่รับประทานได้หลายหลายอย่างเอามากวนให้เป็นเนื้อเดียวกันคล้ายๆกับขนมเปียกปูนค่ะ
ค่ะ
โดยชาวบ้านเขาจะมาร่วมตัวกันทำแล้วก็ร่วมตัวกันแจกจ่ายแบ่งปันกันไปรับประทานเป็นการสร้างความรักความสามัคคีเกิดความใกล้ชิดระหว่างหน่วยงานภาครัฐกับประชาชนตลอดจนเป็นการเรียนรู้อนุรักษ์วัฒนธรรมประเพณีของพี่น้องมุสลิมในพื้นที่อีกด้วยค่ะ
นี่นะคะก็เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมที่ช่วยกันสร้างความรักความสามัคคีพอกวนเสร็จแล้วเนี่ยอาซูรอเหล่านี้ก็จะได้นำไปแจกจ่ายให้กับผู้ด้อยโอกาสและก็เด็กกำพร้าในชุมชนนั่นเอง
อืม ค่ะ อืม
แต่ว่าอีกหนึ่งที่สำคัญเนี่ยก็คือการสร้างความรักแล้วก็ความสามัคคีของคนในชุมชนนั่นเองค่ะ
มันค่ะ ถึงต้องบอกว่าอาซูรอเนี่ยไม่ได้หากันได้ไงไม่ได้หาแล่ได้ทั่วไปนะมันเป็น่
ใช
วัฒนธรรมพื้นที่โดยเฉพาะในพื้นที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้เท่านั้น
อืม
ถ้าในภาคใต้บางพื้นที่เนี่ยเราอาจจะไม่เห็นนะมุสลิมบางพื้นที่เขาอาจจะไม่ได้ทำกันเพราะมันเป็นกิจกรรมแบบหาแล่ได้เฉพาะพื้นที่เท่านั้นค่ะอืม
ถูก ใช่ ถูกต้องไม่ใช่ทำกันทุกวันด้วยนะคะกิจกรรมนี้เนี่ยไม่ใช่ว่าวันนี้ทำตอนเช้าก็ทำตอนโพก็ทำเขาจะทำเป็นเฉพาะเวลามีกิจกรรมที่สำคัญนั่นเอง
อืม ค่ะ อืมก็จะทำเขาเรียกว่าเป็นวันแรกเดือนแรกของปีอาหรับ
อานี่ได้บุญด้วยนะคะ
นะนะคะก็เป็นการ อื ม